สวัสดีค่ะทุกค
สวัสดีค่ะ
นวันนี้นะคะนี่คือเป็นลูกค้าคนหนึ่งที่สนใจอยากดูที่ดินแถวนี้นะคะเพราะเขาบอกว่าแบบ ที่ดินที่นี้สวยมากเพราะว่ากำลังจะเจริญแล้วนะคะทุกคนก็ขอแทนตัวแทนว่าเป็นชื่อน้องนู่แล้วกันนะคะส่วนคุณพี่ชื่ออะไรคะ
อ่าค่ะ พี่แอร์ค่ะ
อ๋อให้หนูอยากให้พี่แอนแนะนำพื้นที่แถวนี้เนื่องจากว่าแบบหนูอะดู research มาเยอะมากแล้วหนูก็เลยได้อยากมาดูที่แถวนี้เองก็เลยอยากให้พี่แอนแนะนำหนูไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ค่ะ อ่า ก็ที่ดินของเรานะคะเราจัดสรรไว้บนพื้นที่ประมาณ50กว่าไร่นะคะก็จะเริ่มตั้งแต่ 100 ตารางวานะคะก็จะมีทั้งแบบ
อื ม
ซื้อ100ตารางวาพร้อมกับแบบบ้านหรือว่าจะซื้อเฉพาะที่ดินอย่างเดียวแล้วก็สร้างบ้านเองซึ่งเราก็จะ
อืมอืมอืม อืม
ควบคุมแบบนะคะให้เป็นแบบบ้านสไตล์อังกฤษแล้วก็สไตล์นอร์ดิก
อืม
นะคะเพื่อที่จะ control นะคะให้มันเป็นชุมชนที่คล้ายๆกันเหมือนกันนะคะเพราะว่าในอนาคตอะค่ะถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากจะขายจะได้ทำราคาได้
อื
นะคะ
ม
ก็ด้านหน้าจะติดถนน3510นะคะเส้นแก่งกระจานแล้วก็เป็นเส้นหลักที่จะตัดเข้ากรุงเทพนะคะเพราะว่า ถนนเส้นนี้ค่ะ เขากำลังจะพัฒนาเป็นเส้นคู่ขนานของเส้น
อืม
เพชรเกษมนะคะเพราะว่าถนนที่เพชรเกษมเนี่ยรถค่อนข้างที่จะแน่นละก็เลยขยายเขตมา
ง่ายๆก็คือว่าใกล้จะเจริญแล้วแถวเนี้ยใครที่มาแบบว่าทำธุรกิจอะไรก็สามารถมาดูที่ดินได้ก่อนเพราะยังไงก็เจริญแน่ได้กำไรแน่เออ
ใช่ใช่ ค่ะ ใช่ ใช่ใช่ค่ะก็คือตอนเนี้ยงบประมาณการก่อสร้าง ขยายเขต8เลนนะคะก็อนุมัติในปี66แล้วก็กำลังจะเริ่มทำนะคะ
อ่า
ก็ส่วนที่อยู่ด้านหลังเราอะค่ะก็จะเป็นวิวเขาไร่ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะแล้วก็เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคนดั้งเดิมเนี่ย
อ๋อแล้วแถวแถวนี้เขามีสถานที่แบบว่าท่องเที่ยวอะไรที่แบบดังๆบ้างไหมคะแถวนี้
ค่ะ ค่ะ ถ้าจะไปฝั่งเนี้ยค่ะฝั่งทางทิศใต้อะค่ะก็จะเป็นแก่งกระจานเป็นเมืองมรดกโลก
ค่ะ เหมือนน้ำตกที่เขาไปกันเยอะๆปะ
ใช่ใช่ค่ะก็จะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่แบบไปล่องแก่นกันนะคะส่วนฝั่งเนี้ยทางทิศเหนือค่ะก็จะไปทางน้ำพุร้อนหนองยะป้องนะคะก็จะมี
อ่า
แมคโครมาลงแล้วนะคะมีปั๊มน้ำมันปตทมีแหล่งอำนวยความสะดวกค่ะก็คือขับรถไม่เกินสอง
อื ม
ประมาณ2 กมค่ะก็จะถึงแบบแหล่งอำนวยความสะดวกถึงตลาดถึงอะไรค่ะ
อืม
อ่า
อืมน่าสนใจมากแล้วถ้าหนูแบบว่าอยากซื้อที่ดินที่นี่หนูซื้อปุ๊บมันจะเป็นที่ของหนูเลยใช่ไหมแบบ
ค่ะ ใช่ใช่ก็ที่ดินของเราเป็นโฉนดพร้อมโอนค่ะทุกแปลงนะคะปลอดภัยนะคะเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดหมดเลยแล้วก็เราแบ่งแยกให้ทุกแปลงก็คือลูกค้าพร้อมที่จะไปทำสัญญาที่สำนักงานที่ดินได้เลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะ
หลายๆอย่าง อ๋อ อืม
ที่ดินของเราเนี่ย เราสตาร์ทที่ราคาเริ่มต้นที่ตารางวาละ3,000นะคะรวมรั้วคาวบอยให้ด้วย
อืม โอ้ยถูกมาก
นะคะถนนน้ำไฟพร้อม นะคะ ก็จะเป็นรั้วคาวบอยแบบด้านข้างเนี้ยค่ะ
อืม
บรรยากาศก็จะออกแนว country นะคะออกแนวอังกฤษนิดนึง
ถ้าเหมือนใครที่สนใจเหมือนหนูเนี่ยอยากมาปรึกษากับพี่แอร์ก่อนได้ใช่ไหมเกี่ยวกับทำนู่นนี่นั่นเผื่อบางคนแบบเขาก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรแบบนี้เหมือนหนู
นะคะ ได้ยินดีค่ะ ก็ลูกค้าท่านไหนที่ ไม่สามารถที่จะซื้อเป็นเงินสดได้เราก็สามารถที่จะแนะนำสินเชื่อได้
อื
นะคะเข้าแบงก์ได้
มโหดีจังเลยอ่ะเพราะว่าบางคนเขาแบบอยากมีที่ดินเหมือนหนูอย่างเงี้ยแต่เขาก็ไม่รู้แนวทางอะไรอย่างนี้ไง
ค่ะ อ่าค่ะก็
ใช่ก็สามารถติดต่อพี่แอร์ก่อนได้ใช่ไหม
ได้ค่ะก็สามารถโทรมาที่เบอร์0886494594 ได้เลย
แล้วก็ขึ้นไลน์ไว้ให้หนูด้วยนะ
ได้ค่ะ
โอเคค่ะ
แล้วเดี๋ยวปักหมุด location ให้ค่ะ
งั้นพี่แอร์พาหนูไปดูพื้นที่หน่อย พี่แอร์เหมือนแบบหนูอะจะซื้อที่ดินหรือจะซื้อของอะไรหนูเป็นคนสายมูอะหรือแบบฮวงจุ้ยอะไรอย่างเงี้ยพี่แอร์พอทราบไหมอะแถวเนี้ย
อ่าค่ะ ก็ที่ดินผืนนี้นะคะครูบาอาจารย์เคยมา ดูที่ให้แล้วเขาบอกว่ามันเป็นพื้นที่ของท้องมังกรซึ่งแปลว่ารวบรวมความอุดมสมบูรณ์อยู่นะคะแล้วก็แผ่นดินแผ่นเนี้ยค่ะจะเป็น
อ่า อ๋อ
เขาเรียกว่าแผ่นดินธาตุทองบวก
วาย
ซึ่งความหมายของธาตุทองบวกก็คือใครที่เป็นเจ้าของอะค่ะจะดูดซับเข้ามาก็จะทำให้เจริญก้าวหน้าแล้วก็ร่ำรวยเพิ่มมากขึ้น
จริง ก็คือเขาการันตีมาแล้วเพราะว่าเขาได้มาเช็คพิสูจน์ที่นี่แล้ว
ใช่ ใช่ใช่ครูบาอาจารย์หลายท่านเลยค่ะที่มาดู
ก็เหลือแต่ใครที่สนใจก็มาได้เนาะโอ
ใช่ใช่
้
จะบอกได้เลยว่าที่ดินแปลงนี้พิเศษจริงๆคือเลือกเจ้าของมากค่ะเลือกเจ้าของคนดีคนมีบารมี
อ่ะ
นะคะถึงจะสามารถครอบครองที่ดินได้
บางทีคนดูก็อาจจะเป็นเจ้าของอยู่อ่า
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะก็ จากประวัติ
อากาศที่นี่ดีมากนะ
ค่ะใช่ใช่ก็อุณหภูมิตอนเย็นก็ประมาณ18-19 องศาช่วงนี้นะคะ
อืม
ต้นมกราประมาณเนี้ยค่ะ
หมอก มีหมอกเยอะด้วยใช่ไหมถ้า 18 19อ่ะ
ใช่มีหมอกมีหมอกตรงเขาตรงหน้าเขาไร่อะค่ะหมอกแบบเต็มเลยเหมือนแบบอยู่ต่างประเทศเลยค่ะ
ก็คือง่ายๆว่าไม่ร้อนแน่นอนเนาะเพราะว่าอากาศมันน่าอยู่แล้วก็มีป่าไม้อะไรอย่างเงี้ยสำหรับคนที่แบบอยากพักผ่อนจากกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยมาพักที่นี่ก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ ใช่ก็วิ่งถนนสายหลักมาได้เลย3510
อ้าวแล้วอย่างประวัติที่เนี่ยมีไหมหนูอยากรู้อ่ะ
ประวัติของแผ่นดินผืนนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อเขาไร่ซึ่งเมื่อก่อนน่ะหลวงพ่อท่าน ดูแลทั้งผืนแผ่นดินทั้งหมดเนี่ยนะคะแล้วก็
อืม
คนที่มาอยู่อาศัยอ่ะก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกหลานดั้งเดิมของหลวงพ่อนะคะก็นี่ก็จะ เข้ามาดูแล พื้นที่แผ่นดินเนี้ยแล้วเวลาอธิษฐานขอจุดธูปขอ เพราะว่าจีโน่สายมูใช่ไหมคะเนี่ยพ่อมาจุดธูปขออธิษฐานขอแผ่นดินเนี่ยคือแบบสำเร็จเร็วมากปาฏิหาริย์มากค่ะ
อืม ใช เออก็อยู่ใกล้วัดพรหมรังสีด้วยสถานปฏิบัติธรรมพรหมรัง
ใช่ใช่ใกล้สถานปฏิบัติธรรมพรหมรังสีหลวงปู่โต
ใช่สำหรับใครลูกศิษย์หลวงปู่โตแล้วอยากอยู่ใกล้วัดปฏิบัติธรรมอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถมาจับจองที่ดินแถวนี้ได้ก่อนเนาะเพราะว่าพื้นที่เหลือไม่เยอะแล้วเออเออ
ใช่ใช่ ใช่ตอนนี้เหลือไม่ถึง50%นะคะจากพื้นที่ทั้งหมดนะคะด้านหน้า
ขอขอบคุณมากเลยนะพี่แอร์คือวันเนี้ยหนูจองนะหนูบอกหนูจองที่หนึ่งเลยนะเพราะว่าหนูแบบอยากมีความมูความใกล้วัดอะไรอย่างเงี้ยความที่เที่ยวความใกล้เจริญอะไรหนูขอจองไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวหนูมาวางเงินนะเพราะว่าแบบ
ได้
ที่สวยขนาดเนี้ยหนูต้องเก็บไว้หนึ่งอะสำหรับใครที่สนใจนะคะก็โทรมาได้ที่เบอร์
ได้ค่ะ 0886494594
แล้วก็ไลน์ที่ขึ้นตามนี้นะคะเพราะว่า ปังมากอะยังไงก็ขอขอบคุณมากนะคะเพราะได้ความรู้เยอะมากเลยพี่แอร์วันนี้ไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบาย
ยินดี